พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เราเพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาวและคอยเป็นร่มเงาปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคนพ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป ช่ให้ผลิดอกใบออกผลให้เราทุกทุกคนเติบโตยังร่มเย็นในบ้านเราผ่านมาแล้วห้าสิบปีต้นไม้นั้นสูงใหญ่ลมแรงเท่าไรก็บันเทา เก็บกินแตกใบเพื่อให้ร่มเงาคอยดูแลเราให้เรายังมีวันต่อไปจนวันนี้ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกที่อยู่ได้คอยอาศัยแผ mm. ่นดินยังกวา้างไกลแต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่าลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่และยังอยู่เพื่อคอยรักษาจะรวมใจเข้ามา